สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จับกุมชาวโรฮิงญาจำนวน เก้าสิบแปด คนในสภาพอิดโรยอย่างหนักโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ขับขี่รถยนต์ไว้ได้สองคนซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นลักษณะการค้ามนุษย์นำมาซึ่งการขยายผลในการเข้าจับกุมแคมป์ที่พักของกลุ่มชาวโรฮิงญาบนเทือกเขาแก้วในท้องที่ตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาชายฝั่งไทยมาเลเซียตำรวจสถานีตำรวจภูธรปะดังเบซาได้ควบคุมตัวนายรอเอนสนยาแหละและนายอาลีล่าเมาะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลปะดังเบซาซึ่งเป็นสองในห้าของผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมในคดีโรฮิงญาจากที่ถูกออกหมายจับแปดคนข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนยอมรับสารภาพโดยนายรอเอนทำหน้าที่ส่งเสบียงให้กับโรฮิงญาบนยอดเขาแก้วส่วนนายอาลีทำหน้าที่ดูต้นทางความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่และร่วมทำมานานประมาณหนึ่งปีนอกจากนี้ยังมีนายประสิทธิ์เล็มแหละรองนายกเทศมนตรีเมืองปะดังเบซานายภัคพลเบนล่าเตะและนายเจริญทองแดงร่วมขบวนการด้วยจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารได้เข้าจับกุมเครือข่ายค้ามนุษย์ข้ามชาติทางภาคใต้กระทั่งมีการสืบสวนจนนำไปสู่การจับกุมนายปัญจงปองพลนายกเทศมนตรีเมืองปะดังเบซาที่มีส่วนเกี่ยวข้องเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าสนธิกำลังกว่า สองร้อย นายประกอบด้วยตำรวจทหารปปงสัมภากรฝ่ายปกครองตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทำงานบูรณาการเข้าตรวจค้นบ้านพักรีสอร์ทที่ทำงานสำนักงานเทศบาลเมืองปะดังเบซาและบ้านเครือข่ายอีกสองจุดคือบ้านนายชลชาติชัยมณีและบ้านนายถาวรมณีซึ่งสองรายหลังทางศาลจังหวัดนาทวีได้ออกหมายจับแล้วทั้งสองคนจากการตรวจค้นครั้งนี้ได้เอกสารสำคัญหลายรายการที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ที่จะนำไปสู่มาตรการยึดทรัพย์ทั้งโฉนดที่ดินสมุดบัญชีธนาคารใบเสร็จต่างๆตู้เซฟทะเบียนรถยนต์หรูราคาแพงและทะเบียนยานพาหนะที่มีไว้ครอบครอง
การขยายผลเครือข่าย เอกสารนี้ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็สามารถจะเพิ่ม ความเข้มของพยานหลักฐานที่เราขออนุมัติหมายหมายจับ บุคคลที่ถูกจับแล้วมากขึ้นในส่วนที่สองเนี่ยเราก็จะขุดคุยจากเอกสารเหล่านี้เพื่อจะขยายวงนะครับหรือขยายเครือข่ายให้ได้มากขึ้นนะครับแต่สำหรับในเรื่องนี้ก็ยืนยันครับว่าทั้งสืบสวนสอบสวนทำงานไม่ได้หยุดนะครับก็จะพยายามที่จะดำเนินการเอาเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ให้ให้ได้หมดครับ
ซึ่งในการตรวจค้นมีเจ้าหน้าที่ปปงเข้าร่วมตรวจค้นด้วยซึ่งการค้ามนุษย์เป็นความผิดมูลฐานคือธุรกรรมที่มีเหตุอันสมควรและทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดสามารถยึดและอายัดทรัพย์สินได้และนั่นก็เป็นที่มาของการยึดทรัพย์และปลดออกจากตำแหน่งของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่มีส่วนรับผลประโยชน์จากการค้ามนุษย์โดยไม่ละเว้นแม้จะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือนักการเมือง
การดำเนินการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะซึ่งขณะนี้พยานหลักฐานก็จะเป็นพวกที่ปปงไปช่วยมาก็ไปช่วยตรวจสอบมาก็จะเป็นทรัพย์สินประเภทบัญชีนะคะ โฉนดที่ดินทะเบียนรถยนต์นะคะแล้วก็เอกสารเรื่องการเงินต่างๆซึ่งตรงเนี้ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้ยึดอายัดมาไว้นะคะเพื่อตรวจสอบหลังจากที่เขาตรวจตรวจสอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะส่งให้สำนักงานปปงนะคะเอาไปวิเคราะห์ธุรกรรมต่อไปว่าทรัพย์พวกเนี้ยจะได้มาโดยสุจริตหรือว่าเป็นการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ซึ่งถ้าเราพบว่าได้มาจากการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์เราก็จะดำเนินการยึดอายัดทรัพย์สินต่อไปค่ะ
พลตำรวจเอก เอกอังสนานนท์ได้เปิดเผยจากการรวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถนำไปขอหมายจับศาลจังหวัดนาทวีได้เพิ่มอีก ยี่สิบ หมาย ซึ่งนั่นหมายรวมถึงนายสมยศอังโชติพันธ์ นักธุรกิจด้านการท่องเที่ยวบนเกาะลีเป๊ะจังหวัดสตูลที่เข้ามอบตัวเพิ่มสำหรับนายสมยศนั้นเป็นเครือญาติกับนายปัจจุบันอังโชติพันธ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลหรือโกโต้ง หนึ่งในผู้กว้างขวางในจังหวัดสตูล ล่าสุดนั้นมีสจสตูลเข้ามาเอี่ยวกับกระบวนการค้ามนุษย์เพิ่ม การจับกุมทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นบทสุดท้ายของการแก้ไขปัญหาโรฮิงญาให้หมดไปจากประเทศไทย แต่เป็นการกระตุ้นเตือนให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาครัฐได้ทำงานเข้มข้นและเข้มงวดมากขึ้น ภาครัฐต้องทำงานบูรณาการกันอย่างต่อเนื่อง ตราบใดที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม เมื่อนั้นปัญหาโรฮิงญาก็ไม่อาจหมดไปได้ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลารายงาน